สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่าสวัสดีเช้าวันพุธนะครับ วันนี้ อ่าผมจะมา แนะนำ การห่มดินตามสูตรพระราชานะครับ การห่มดินมีประโยชน์หลายอย่าง สำหรับพืช ทุกชนิดครับ วันนี้อ่าหลังจากทุเรียนเรา ได้แดดได้ฝนสลับกันไปก็ เขาก็สดชื่นดีนะครับ ต้นนี้ก็อายุ อ่าอายุสองปี จะห้าเดือนแล้วนะครับ ก็โตเร็วครับ วันนี้เรามาดูระบบรากกันนะครับ ว่าการห่มดิน จะดีไหม บางท่านก็อ่ากลัวเรื่อง เชื้อรา วันนี้เรามาดูกันครับ ว่า หลังจากเราห่มดินอยู่สม่ำเสมอระบบรากเขาจะเป็นยังไง อ่านี่นะครับเพื่อนๆระบบรากเขารากฝอยเขาก็จะ มีมากขึ้นนะครับบริเวณผิวดิน เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ ระบบรากฝอยเขาก็จะฟูหากินบริเวณผิวดินนะครับ ทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ อ่านี่ครับ นี่นี่ก็รากพรนะครับ อ่าเส้นใหญ่เลยครับอันนี้รากฝอย นี่ครับเขาฟูอยู่ หน้าดินนะครับนี่ครับเขาก็หาดูดดูด อ่าใบไม้เก่าใบไม้ผุๆที่ผมใส่ไว้อยู่เรื่อย ระบบรากก็มีการเกิด แล้วก็การดับนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับผมจะชี้ให้ดู อันนี้นะครับขาวๆเล็กๆเนี่ย อันเนี้ย เป็นรากฝอยที่เขาเกิดขึ้นมาใหม่ ส่วนข้างๆกันเขาก็จะดำแห้งไปแล้ว อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อ่าเมื่อมีการ แตกยอดอ่อน เขาก็จะ อ่าแตกราก หากินคือรากฝอยเขาเนี่ย ขึ้นมาใหม่ อ่าเมื่อใบเขาแก่แล้ว รากฝอยก็จะแห้งๆแห้งไป พอแตก ยอดอ่อนใหม่เขาก็จะแตกรากอ่อนใหม่เหมือนกัน ผิดถูกยังไงก็ อ่าอย่าว่ากันนะครับผมก็มือใหม่ อ่าคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการปลูกทุเรียนนะครับ สวัสดีครับ